เอาละครับทุกคนและในคลิปนี้เนี่ยผมว่าผมจะไปเล่นช่องเขาซะหน่อยฮะแต่ว่าช่องเขาเนี่ยมันเอาออกไปแล้วฮะทุกคน <laughs> คลิปนี้ผมขออนุญาตบิดสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมแต่ว่าผมจะเอา ID หลักมาฟาร์มคลังแสงกันนะครับคลิปนี้ส่วนปืนที่ผมจะเอาไปในคลิปนี้เนี่ยใครที่ดูไลฟ์ผมบ่อยๆนั้นน่าจะเห็นกันแบบว่าบ่อยมากแล้วแหละทุกคนน่าจะเป็นแบบ H4 build นี้นะอันนี้ H4 น่าจะเป็นบิวนี้ครับทุกคนก็เป็นบิวที่ผมเนี่ยเล่นบ่อยที่สุดในช่วงนี้ละก็ปืนอื่นเนี่ยผมไม่ได้ลองเลยนะครับก็ใครที่อยากให้ผมลองเล่นปืนอื่นเนี่ยคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ผมสัก500ไลค์ด้วยนะกันนะทุกคนถ้าเราประกอบตั้งแต่ต้นของบิวนี้เนี่ยค่าความเสียหายของ H4 นะครับก็จะอยู่ที่ 170,000 นะครับผมก็ตีกลมก็ 170,000 ละกันนะทุกคนตอนนี้อัปเดตคลังผมเนี่ย ID หลักผมก็อยู่ประมาณ 11.8 เนี่ยผมก็มันมีแค่นี้จริงๆครับก็พยายามแบบว่าเล่นแบบไม่ได้ให้มัน safe ที่สุดนะแต่ว่าผมก็พยายามแบบเล่นบล็อกเซตประมาณกลางๆครับประมาณเซต5นะทุกคนแต่ว่าใครที่อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับการฟาร์ม ID หลักเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมเหมือนเดิมนะผมอ่านทุกเมนต์อยู่แล้วนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปกดที่คลังแสง 120K กันดีกว่านะทุกคน let's go โอ้โหกล่อง airdrop โชคดีสีดำกำลังมาฮะโชคสีดำ <laughs> โชคดีสีดำเฉยไปทุกคนเกมแรกก็อย่างที่บอกไปว่าปกติผมก็จะแบบไม่ได้ warm เลยนะผมก็จะแบบว่าเข้ามาแล้วก็อัดแล้วก็ทำเลยนะทุกคนคลิปนะเราแบบว่า warm ไปพร้อมกันเนี่ยนะทุกคน <laughs> ช่วงแรกเนี่ยก็จะติ่มๆหน่อยละกันนะแบบอาจจะยิงไม่โดนนะพอมาเล่นอัดใน gyro ผมเนี่ยก็จะปรับไปที่ 85 นะครับก็มันจะออกแบบว่าแบบสายยิง clean หน่อยนะทุกคนเฮ้ยอันนี้ bot นะครับโอ้ยังมึนอยู่เลย <laughs> มองอะไรไม่เห็นเลยฮะเดี๋ยวเราเข้าในดีกว่านะทุกคน เดี๋ยวเราดูลิ้นชักก่อนดีกว่านะผมว่าจะได้อะไรนะ ลิ้นชักของเราโอ้โห แต่ว่าของม่วงก็แพงนะทุกคนทำไปเล่นไป ของม่วงนี่แพงมากเลยนะช่วงนี้นะครับ โอเคก็เปิดระหว่างรอประตูเปิดนะครับทุกคนกระเป๋าเวลาเล่นคลังแสงเนี่ยผมแนะนำอย่างหนึ่งครับกระเป๋าเนี่ยไม่ต้องเอามาก็ได้นะทุกคน ก็คือกระเป๋าเนี่ยมันแบบว่ามันมีโอกาสได้แบบกระเป๋าใหญ่กว่าเดิมที่เราเอามาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าบอทข้างในเนี่ยมันเผื่อเป็นกระเป๋าใหญ่อะไรอย่างนี้นะทุกคน เราไม่ต้องเอามาให้เปลืองนะครับเดี๋ยวนี้กระเป๋าก็แพงๆนะแบบอยากฟาร์มจริงๆเนี่ยเก็บกระเป๋าขายก็รวยนะทุกคน <laughs> กระเป๋าเนื้อม้วนๆใส่ไปเลยนะครับใบหนึ่ง2-3 หมื่นก็มีให้เห็นนะข้างในคลังแสงเนี่ยก็ชิลเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราจะต้องรอให้เขาเข้ามาเนี่ยหรือไม่ก็ถ้าเราฟาร์มเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถออกไปก็ได้เหมือนกันนะทุกคนพาร์ทฟ้าเราต้องเปิดฝั่งนี้นะครับผมมันจะมี2ฝั่งนะเผื่อใครไม่รู้ โอเคเช็คก่อนแล้วกันนะครับ ก็มีแต่ของม่วงนะอันนี้แพงโอเคเอาไปเปิดเซฟก่อนเลยครับเซฟแรกของคลิปนี้ไม่รู้ว่าจะได้อะไรเกลือ <laughs> โอเคแต่คลังแสงช่วงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นแบบที่เล่นง่ายมากนะทุกคน เห็นไหม ผมบอกแล้วไม่ต้องเอากระเป๋าใหญ่มาแล้วทุกคนบอทเนี่ยเขาเอากระเป๋ามาให้เราละ กระเป๋าอันนี้เนี่ย10,000 20,000เลยนะครับเวลาขายนะแพงมากนะทุกคน ไปดูเซฟตรงกลางแล้วก็ดูการ์ดแดงนะว่าการ์ดแดงมีอะไรการ์ดแดงมี AX 50ครับก็บอกเลย โอเคแล้วก็ตรงนี้เปิดไม่ได้นะ ตรงนี้เปิดไม่ได้ไม่มีอะไรวางเดี๋ยวดูการ์ดแดงก่อนดีกว่า การ์ดแดงเหมือนว่าจะมี AX 1กระบอกนะครับผมว่าเปิดไปเลยดีกว่าเนาะ เราไม่ต้องมารออะไรละนะครับเดี๋ยวก็มีคนมาอยู่แล้วเนาะเซฟนี้เดี๋ยวดูซิว่ามันจะได้เอาอะไรโอ้ยโอ้ยเปิดได้ด้วยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราฟาร์มรอไปก่อนดีกว่านะเมื่อกี้ข้างนอกเสียงล่าสุดเนี่ยเป็น RPK นะทุกคน โอ้ยโอเควิดีโอ mod ก็แพงอยู่นะครับแพง เดี๋ยวเราดูอันนี้ก่อนดีกว่านะครับของแดงจากเซฟนี้ผมว่าถ้าได้เนี่ยมันต้องละไม่ได้นะ <laughs> เกลืออยู่พอสมควรนะผมว่าทำไมเขาไม่ค่อยเข้าข้างในกันนะ ผมว่าอะไรทำไมช่วงนี้เขาแบบไม่เล่นข้างในกันพวกคลังแสงนะครับฝั่งพยาบาลฝั่งเรดาร์เอ้ย มีคนเข้ามา โอ้โห โอ้แตกเราเล่นจังหวะแบบเร็วไปครับจังหวะคือไม่ไหวเลยฮะเราต้องได้ยิงตั้งแต่แรกแต่นี่คือไปฮะเราแต่งปืนไปดีกว่าแต่ผมว่ารู้สึกว่าเกาะมันเนี่ยจะเริ่มจะเอาไม่อยู่แล้วเกาะพวกเกาะ5เนี่ยจะเอาไม่อยู่แล้วนะทุกคนผมว่าอาจจะต้องใส่เกาะ6เล่นนะครับผมดูทรงแล้วว่าเกาะ6เท่านั้นนะผมเซ็ตก็จะต้องเปลี่ยนนิดหน่อยนะไม่นิดแล้วทุกคนมันคือ tier สูงสุดแล้วแหละอันนี้เอาละทุกคนมี tier pot อยู่ในตู้นะครับ โอ้โหเราต้องเอาเซตอย่างนี้มาเดินล่าจริงๆแล้วคือเราจะประหยัดเนี่ยพอประหยัดปุ๊บมันสู้ใครไม่ได้อะทุกคน พอประหยัดเนี่ยมันสู้ใครไม่ค่อยจะได้อะมันจริงเขาไม่ค่อยจะตายนะแต่ว่า เราต้องโอ้ยโอเค ขออย่างเดียวเลยทุกคนไม่เข้าหน้าครับอุ้ย มีเสียง VS 1คนครับเราจะต้องมองหาเขาครับผมไม่รู้เขาอยู่ไหนนะแต่ว่าเราแบบเพิ่งวอร์มจริงๆด้วยทุกคน เฮ้ยโดดโดดโดดเฮ้ยมันโดดไม่ติด หนึ่งคนครับ โอเคตายทุกคน ตายหนึ่งละเดี๋ยวเราต้องหาอีกคนหนึ่งดีกว่านะครับ เมื่อกี้เหมือนว่าจะได้ยินเสียง M4 อยู่แถวๆ ข้างหน้าเรานะครับทุกคนผมกลัวว่าเขาจะดักเราเนี่ยแหละ เหมือนจะมีเสียง M4 อยู่ข้างหน้านะครับเราต้องระวังเลยดีนะ ทั้งแสงช่วงนี้เนี่ยผมเล่นไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่เนี่ยดูทรงแล้วแปลกๆไงไม่รู้นะ หรือว่าผมไม่ได้เล่นนานแล้วก็ไม่รู้นะแมปนี้เนี่ยผมทำคลิปล่าสุดก็โอ้นานแล้วอะทุกคน ไป <laughs> ครับเดินหาต่อเลยข้างหน้ารู้สึกว่าจะนี่ไง นี่ไงน่าจะเดือดนะทุกคนผมว่าใช่นะ โอเคตายครับทุกคนเซฟฟรีนะ เราได้เซฟฟรีหนึ่งนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราดูเซฟเขาก่อนดีกว่า12วินะทุกคนยังไม่สามารถเปิดได้นะผมถึงไม่รีบเปิดไง อันนี้ของ เป็น AK 12นะครับแล้วก็เกาะ5นะ รู้สึกว่าเหมือนจะได้ของแดงหรือเปล่า อันนี้ ของแดงสักชิ้นมาแจมๆของแดง ของแดงไปโอ้โหมีสิทธิ์คนดูมีสิทธิ์ไม่ได้ละแต่ว่าไม่เป็นไรครับอย่าง M4 กับเสียง T03 เนี่ย เหมือนได้อยู่ฝั่งนี้เลย ไม่ T03 นะทุกคนมันเป็นพวก DMR นะครับ พวกตระกูล LR นะ เปิดประตู1นาที40ไม่รู้เปิดประตูกลางหรือเปล่าแล้วก็เห็นหัวโดดตรงนี้คนนึง ผมไม่ใช่ฮะ ประตู1 นาที 40เนี่ยเปิดนะครับ เดี๋ยวนะ ตายครับทุกคน เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงฝั่งนี้คนหนึ่ง ไม่รู้ว่าไปไหนละ ตายเหมือนว่าประตู1 นาที 40เนี่ยจะมีคนหนึ่งคนนะครับไม่หนึ่งคนหรอกอาจจะหลายคนแหละ นะครับแต่ผมก็ไม่ชัวร์ว่าเขาจะมีประมาณเท่าไหร่ เปิดประตูไปแล้วครับดีละ ดีละที่เขาเข้าไปก่อนนะครับ เฮ้ยข้างนอกหนึ่งคน นี่ไงคน โอ้โหอวกาศทุกคน ตายครับ ได้อยู่เขาเนี่ยน่าจะไล่ถ่าย safe เรียบร้อยแล้วแต่ว่า ผมไม่รู้ว่าจะเหลือด้วยหรือเปล่าเนี่ยเรียบร้อยแล้วแล้วก็ปั๊มยาฟ้าไอ้ฟ้ายาแดงครับไป แล้วก็วิ่งมาเลยดีกว่านะทุกคน โอเค ข้างในหนึ่งคนนะผมไม่รู้ว่าเป็นปืนอะไรเซตอะไรนะ ก็อยู่เซฟหลังครับผมคิดละ นี่เลยหน้าเราครับ โอเคตายฮะทุกคน ตายหนึ่งฮะ ไม่รู้ว่ามีประมาณกี่คนนะ โอเคเขาเปิดของเหมือนจะได้ของแดงหรือเปล่าเขาเล่นนิ่งอย่างเงี้ย นิ่งอย่างนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะว่าเขาได้ของแดงหรือเปล่า อาจจะนะครับทุกคนมีสิทธิ์ถ้าของสี่ช่องบ่อยๆอย่างนี้ โอเค ของ เฮ้ยบอทมา บอทนี้วุ่นวายกับเรามากเลย มีสิทธิ์ว่าจะได้ของแดงนะครับ เหมือนจะได้โอ้ยนี่ไงสวยเลย งูครับได้งูมาตัวหนึ่งแต่ว่าของคนอื่นเนี่ยก็รวยแล้วนะอันจริงรวยแล้วนะ ผมว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วทุกคนไล่เคลียร์ map เลยไหม ทุกคนคิดว่าไงครับผมว่าเคลียร์ map เลยเนี่ยน่าจะ ได้นะน่าจะได้ไม่น่าจะเสียหายอะไรนะครับ เหมือนจะเหลือข้างนอกนะครับทุกคนข้างในเนี่ยเหมือนจะเหลือแค่มอสละ แต่เราต้องรอฟังเสียงเรื่อยๆนะครับถ้าข้างในมีเสียงยิงออกมาเนี่ยแสดงว่าน่าจะเหลือแต่ผมว่าไม่น่าใช่บอทนะครับบอทเนี่ยไม่น่าเดินเล่นอย่างนั้นนะทุกคน อาจจะเป็นคนนะครับ โอเคคนนี้เป็น M4 ครับตามที่เราตามหาเลยนะ หนึ่งคนนะครับ ผมรู้สึกว่าแมปนี้จะค่อนข้างเงียบๆแล้วแหละนะฮะ อาจจะไม่มีคนแถวนี้ เดี๋ยวเราต้องเช็คนะทุกคน ผมคิดว่าไม่น่าเหลือใครแล้วน่าจะหมดแล้วทุกคน เดี๋ยวเราเก็บของไปเลยดีกว่านะครับ น่าจะไม่ตายง่ายๆหรอกมั้ง จะใส่อวกาศรอไว้เลยดีกว่านะทุกคนเกมนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันง่ายแล้วแหละนะครับเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะครับเหมือนจะฟรีเลย ไปเก็บตรงอวกาศคนนี้หนึ่งคนนะครับแล้วก็ไปเก็บข้างในแล้วก็ออกนะครับผมตาม step นะแต่ว่า <laughs> รู้สึกก็เหมือนจะไม่ตาม step เท่าไหร่นะผมกลัวว่ามันจะมีคนตามมาเนี่ยนะทุกคนแบบอาจจะเหลือเศษหนึ่งคนอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าคลังแสงนี่ก็เล่นเล่นง่ายพอควรนะครับไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ โอเค ระวังอย่างเดียวคือตัวแฝงนะครับทุกคน เครื่องช่างอันนี้แพงครับ นาฬิกาก็แพงอยู่ อันนี้เป็นอ๋อเขายิงมาครับทุกคน เขาไปยิงมาเว้ย โอเคใส่ได้ประมาณนี้ครับทุกคนแล้วก็ ของสี่ช่องเนี่ยมันจะใส่อันนี้ได้โอเค ไปฮะทุกคนข้างในเนี่ยยังเหลืออีกหนึ่งภารกิจเนี่ยก็คือเคลียร์บอสออกนะครับ เคลียร์บอสแล้วก็เก็บของบอสแล้วก็ออกตอนนี้ปาไปล้านหนึ่งแล้วทุกคน คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะข้างในของคนนี้หนึ่งคนแล้วก็เดี๋ยวไปลุ้นหาของแดงกันต่อนะครับอันนี้อีกหนึ่งคนไม่รู้ว่าจะได้อะไรแต่ว่าเกมนี้คือเล่นง่ายมากทุกคนง่ายแบบง่ายเวอร์เลยนะครับ โอเคจะเป็นของพวกอย่างนี้มากกว่านะครับทุกคนแต่เราสามารถแบบเก็บ กระสุนเขาได้ แล้วก็เป็นพวกเก็บเสียงอันนี้แพงอยู่นะครับแล้วก็เก็บเสียงอันนี้ก็แพง11นาทีที่เหลือเดี๋ยวเราฟาร์มของแดงเลยดีกว่านะทุกคนคือ ตอนนี้เราออกประมาณ1.4 ล้านแล้วแต่ถ้าเราได้ของแดงเนี่ยมันก็จะแบบว่ายิ่งกว่านี้ไงโอเคเดี๋ยวฟาร์มของเลยดีกว่านะครับ วิ่งฟาร์มของนะเหมือนจะได้ของแดงเนี่ยเขาเหมือนว่าเขาจะแบบหลบบอสนะข้างลงข้างล่างเนี่ยเหมือนจะยังไม่ได้เปิดเหมือนกันเนี่ยเท่าที่ผมแบบสังเกตมานะ เหมือนเขาแบบวิ่งหลบบอสซะมากกว่านะ โอเค ตรงนี้เกลือนะครับเดี๋ยวเราลงล่างดีกว่านะทุกคนไปเปิดการ์ดฟ้าด้านล่างนะครับทุกคนแต่ผมว่า เหมือนเขาจะลงมาแล้วหรือเปล่าทุกคน ลงมาแล้วหรือเปล่าโอ้ยเคเซฟยังไม่ได้เปิดนะทุกคน กดไว้ก่อนได้นะครับแล้วก็การ์ดฟ้า ถ้าเซฟยังไม่ได้เปิดอย่างนี้แสดงว่าการ์ดฟ้าก็ยังไม่โดนนะครับโอเค สวยครับโอเคอันนี้เมนเรือนะครับผมแล้วก็ไม่มีเลยอย่างอื่นโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดหาของแดงตรงนี้ดีกว่า ผมคิดว่าของแดงเนี่ยน่าจะไม่เกินเอื้อมเกินละเริ่มเกินละ <laughs> ของแดงนี่เริ่มเกินละเริ่มจะไม่ค่อยได้แล้วช่วงนี้นะครับเกลือๆอยู่นะ มา3วิครับลุ้นกันเลย มาครับ รู้สึกว่าของแดงจะออกอันนี้ ไม่ใช่อันนี้ข้างบน <laughs> อาจจะข้างบน มาเล้าสองครับต้องได้แล้ว เล้าสองต้องมาแล้วทุกคน แต่ว่าก็รู้สึกว่าเพลินเหมือนกันนะเวลาเอ้ยนี่ไงนี่ไง ได้รถนะทุกคนแล้วก็ของแดงอันนี้ก็เป็นแสนอุย190,000อ่ะทุกคน เบอร์จัด แล้วก็เราเหลือประมาณอีกเซฟสองเซฟนี่แหละเซฟหนึ่งหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูตรงนี้ก่อนดีกว่าครับเปิดได้ไหมโอ้โหตรงนี้เปิดไม่ได้ครับแต่ว่า โอเคไม่มีอะไร drop ด้วยแล้วของอุ้ยโอ้โห H4 ด้วยทุกคน โอ้สวยเลยอย่างนี้ H4 หนึ่งกระบอกแล้วก็ MPX นะครับโอเค1.9 ล้านครับทุกคนประมาณ1.9 ล้านนะเกมนี้น่าจะได้อยู่นะครับไม่น่าจะหรอกแหม ยิง5 kill ได้1.9 ล้านทุกคนเป็นไงไอเดียหลักของเรานะครับ รวยเฉยเลย โอ้โห scav เจอเกิดตรงนี้เดี๋ยวก็รวยหรอกทุกคน เราต้องดูสายข่าวเรานะครับว่าเขาจะแจ้งอะไรเกี่ยวกับเรานะเหมือนจะต้องแบบว่าไปเปิดประตูแบบออกปกตินะครับ เปิดประตูออกอะไรเปิดประตูเข้าRPK อยู่แถวโรงนาแล้วทุกคนผมได้ยินแล้วเมื่อกี้เราอยู่แถวๆนี้ก่อนนะเราใจเย็นครับ นี่ถ้าเขาแบบใจร้อนเนี่ยแต่เขาก็ดันมาแล้วทุกคน แต่ผมว่าแบบนี้เนี่ยเอาจริงๆสำหรับผมนะเล่นง่ายครับ ง่ายมากนะทุกคน นี่ถ้าแบบว่ามีกับเพื่อนมาอีกคนนึงเนี่ยโหผมบอกเลยเคลียร์ map นี่เป็นเรื่องง่ายนะ สำหรับผมนะครับโอเคประตู1 นาทีเปิดครับเอาเราก็เราเปิด safe ไปก่อนดีกว่านะของแดงมันต้องอยู่กับเราแล้วไง มันมาขนาดนี้ แล้วเกมนี้มัน scav ไงผมก็นึกว่าเราจะได้ไง อร่อยเหมือนว่าฝั่งขวาตรงนี้จะมีหรือเปล่าผมไม่ชัวร์นะ แต่ว่า map คลังแสงเนี่ยเป็น map ที่ค่อนข้างโล่งนะครับทุกคนโล่งมากนะครับ ถ้าบอกว่าวิ่งไม่ดีเนี่ยโดนฟรีได้เลยนะครับทุกคนวิ่งแบบโล่งเจอละหนึ่งคนนะครับ ปาระเบิดไปก่อนนะครับ ตายนะทุกคนสวย ตายหนึ่งครับ เราค่อยๆ reset ตัวเองมาก่อนนะไม่ต้องรีบนะครับ ต้องมองดีๆนะทุกคน เมื่อกี้เนี่ยตายไปหนึ่งแล้ว โอเคหน้าประตู1 นาทีมีครับ กำลังปาเนตใส่กันเลย ไปฮะทุกคน ไปกันต่อที่ประตู1 นาทีดีกว่านะครับเราเข้าชนเลยดีกว่านะครับ ผมเล่นไอดีหลักก็จริงนะแต่ผมว่าผมจะเน้นแบบสไตล์แบบชนๆยิงๆไปเลยดีกว่านะครับให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย ผมเนี่ยไม่ค่อยชอบแบบว่าค่อยๆเล่นค่อยๆลุ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันแบบว่ามันตื่นเต้นเกินไปหัวใจฉันจะแตกสลายอะทุกคน <laughs> ข้างในเป็น MK นะครับ โอเคตรงนี้มีคนตายหนึ่ง อันนี้ไม่ใช่บอทนะครับมันจะเป็นคนนะ มันจะเป็น MK ด้วยหรือเปล่าโอ้โหชัดเลย มีเสียง มันไฟฉายนะครับ โอเค ข้างหน้าผมไม่รู้ว่าใครปาระเบิดนะ โอเคตายหนึ่งครับทุกคน ล้มนะครับอาจจะไม่ได้ตายเลยนะแต่ยังล้มอยู่ เฮ้ย โอเคตายครับทุกคนสวย ได้2 kill แล้วแต่ผมว่า เราต้องเล่นในนี้นะครับทุกคนเราออกไปข้างนอกไม่ได้แล้วนะเพราะว่า รู้สึกว่าเหมือนจะข้างนอกเนี่ยมีเสียงเล่นมาอยู่นะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยเป็นบอสนะ เหมือนจะมีตัวมาด้วยครับข้างนอกนะผมได้ยินอยู่นะครับเราพาตัดไปก่อนดีกว่านะทุกคนเราแบบว่าเอาแบบให้ safe ที่สุดเท่าที่จะ safe ได้แล้วทุกคน เกาะเราก็ค่อนข้าง เหลือประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะทุกคนใกล้แตกแล้วแต่ว่ายังทนได้อยู่ โอเค ของอันนี้เป็นปืนเอกนะครับแล้วก็เป็นเกาะ5นะ เอกเกาะ5แล้วก็เป็นผ่าสัตว์นะครับแล้วก็ยาน้ำอุ้ย มีเครื่องสแกนครับทุกคน สแกนแล้วครั้งหนึ่ง ต้องดูก่อนนะครับว่ามีคนอยู่โอเคมีคนอยู่แถวๆฝั่งขวานะครับข้างในอาจจะเหลือแค่โอ้โหนาที40เปิดฮะ อาจจะต้องไปเคลียร์ครับ ผมว่าต้องไปเคลียร์นะอาจจะแบบ2คนประมาณนี้นะครับจากการแบบเดานะครับแล้วก็เซนเกมผมเลยอันนี้ RPK ก่อ5ได้อยู่ อันนี้เหมือนว่าจะโอ้โหเป็นพิมพ์ดีดด้วยให้ทุกคน ก่อนอื่นเลยเราอาจจะต้องเคลียร์บอสก่อนแต่ว่าโอ้โหหาของในเงี้ย safe น่าจะปลอดภัยสุดแล้วทุกคนนะครับต่อให้ตายเนี่ยอาจจะไม่ได้ขาดทุน ดูซิว่าอาจจะได้ให้เราหรือเปล่าสักอันนึง นะ โอ้โหคนดูสวยละ แล้วก็ด้านล่างเนี่ย โอเคได้อยู่ ค่อยๆเล่นนะครับทุกคน แต่ประตูมาละ ตายครับ เหมือนว่าจะคนเดียวหรือเปล่า คนเดียวแล้วก็เป็นฟิลิปปินส์ด้วยนะ เหมือนว่าจะได้ของอ๋อเขาฟาร์มของมาเรียบร้อยแล้วทุกคน อุ้ยมียาใหญ่ให้ด้วยสวยครับ แต่ว่าเราต้องเอาบอสก่อนนะ โอเคบอสตายแล้วทุกคน ไปค่อนข้างเคลียร์ละของนะครับอาจจะแบบไม่ได้อะไรมากแต่ก็ โอเคเลยนะครับ ไปเราเปิดเซฟก่อนดีกว่านะทุกคนเผื่อจะแบบว่าได้ของแดงนะฮะ ไม่ได้อีกแยะ อุ้ยของแดงเราเนี่ยไม่ค่อยได้อยู่เหมือนกันนะทุกคนเราแบบค่อนข้างเกลือนะเนี่ย เราใช้คำว่าเกลือได้เลยนะเนี่ยทุกคน นะฮะ ตรงนี้เหมือนว่าจะไม่เจอแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราวิ่งไปเปิดเซฟข้างบนดีกว่านะครับแล้วก็ข้างล่างเนี่ยเราก็เหมือนจะเปิดเรายังไม่ได้เปิดนี่หว่าเนาะ เซฟตรงนี้เปิดไม่ได้ด้วยเนี่ยเซฟพังนะ ตรงนี้เซฟพังแล้วก็ อันนี้มี H4 เอาไม่ H4 ครับเป็น M4 ครับแต่ว่าได้อยู่ทุกคน ของโอเคเลย นะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูที่เล้าหนึ่งกันดีกว่านะทุกคนกุญแจเล้าหนึ่งดูว่ามันจะได้ของแดงหรือเปล่าเกมนี้อะไรนะทุกคน scavenger ใช่ไหมดูสกว่า เหมือนมันจะอยู่ที่เราอ่ะทุกคนมันจะเซฟนี้แหละนะ <laughs> Scavenger ต้อง safe นี้ไม่ใช่ละ ข้างในนี่เกลือแบบเกลือกระจุยแล้วทุกคนเริ่มไม่ใช่ละ ไปครับเดี๋ยวเราไปดู safe ตรงนี้ดีก่อนแล้วก็มาเปิดคนนี้ดีกว่านะมาเก็บศพตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวดู ของตรงนี้ก่อนดีกว่านะทุกคน ไปฮะเก็บของอันนี้ก่อนดีกว่า อุ้ยนี่ไง Scavenger อยู่ตรงนี้ทุกคนอยู่ safe นี้สวยเลยนี่ไง มาอย่างนี้ผมรู้ได้เลยนะว่าเราจะต้องรวยนะ ได้แล้วทุกคนนะครับ Scavenger เดี๋ยวเรามาดูของตรงนี้ดีกว่าเราต้องมาเก็บของตรงนี้ก่อนนะครับทุกคน แล้วก็ไปเก็บของบอสแล้วก็ไปเก็บของอีกคนนึงแล้วก็ออกดีกว่านะ เดี๋ยวเราต้องระวังดีๆนะเพราะประตูแดงเราเนี่ยเราไม่ได้ดูนานแล้วอาจจะมีตัวย่องอยู่นะครับโอเค ดูทรงเราไม่น่ามี <laughs> เดี๋ยวเรามาดูของอุ้ยบอสเป็น MK ซะด้วยนะทุกคน บอส MK แต่ว่าเราจะต้องหา กระเป๋าที่ใหญ่กว่านี้แล้วแหละเพราะว่ากระเป๋าเราค่อนข้างเล็กนะครับทุกคน ไม่ใช่ค่อนข้างหรอกเล็กมากด้วยนะครับ รู้สึกว่าเหมือนจะเก็บของไม่หมดแล้วนะ โอ้โหเสียดายครับทุกคนไม่มีกระเป๋าใหญ่เลยนะ เฮ้ยรู้สึกว่าเหมือนจะไม่มีกระเป๋าใหญ่เลยสวยแล้วเราอาจจะต้องแบบว่า <laughs> แกะเอาแต่ของสำคัญสำคัญแล้วทุกคน โอเคทุกคน ของมันเอาได้ประมาณนี้เลยเนี่ยผมคิดว่ามันเก็บอะไรมากไม่ได้แล้วนะ ของรู้สึกว่ามันจะเก็บอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ สวยแล้วทุกคนเรามาดูหลีกบอสดีกว่านะบอสก็ไม่รู้จะเก็บอะไรได้นะทุกคนบอสโอเค เราต้องหากระเป๋าใหญ่สักใบหนึ่งครับอันนี้เหมือนว่าจะไม่ได้ ผมว่ากระเป๋าจะไม่ใหญ่ด้วยอันนี้ บอสนี่ก็กระเป๋ากากๆอยู่นะ <laughs> เป็นหลีกแบบประมาณนี้เลยผมไม่รู้ว่าหลีกมันแพงหรือเปล่าครับตอนนี้ นี่90,000อันนี้55,000ดูทรงแล้วเหมือนจะได้แบบว่าเอาหลีกบอสแน่นอน ไปวิ่งออกเลยดีกว่านะครับของมูลค่าประมาณล้านหนึ่งแต่ว่าโอ้โหเรายังเหลือ M4 ข้างบนอีกนี่ว่าแต่ว่าเรา เก็บอะไรไม่ได้แล้วนะครับเอาแค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะ ดีกว่าแบบไม่ได้ออกนะเสียดายการ์ดครับ ไปสวยเลยทุกคนเกมนี้ มูลค่าน่าจะประมาณ1.1 ล้านนะครับดูทรงละ โอเค ยิง3คิวครับเก็บของครึ่งชั่วโมงโอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมก็บวกมาประมาณ 2-3 ล้านนะครับผมก็อาจจะไม่ได้แบบว่าเยอะอะไรมากนะแต่ว่าก็ถือว่าแบบฟาร์มขึ้นอยู่นะครับคลิปนี้โอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย